สวัสดีค่ะ เจอปลาอุบลอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูต้นเทียนแกะสลักของวัดอุบลรัตนารามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปเลย